ฉะนั้นบอกก่อนแล้วน้องๆทะลุวังทะลุตึกทะลุวัดทั้งหลาย พวกเธอทำกิจกรรมอะไรกันทำได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เสรีประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าจะไปทำสิ่งโสโครกสกปรกทุกที่ จะขออนุญาตกราบเรียนน้องๆให้ทราบนิดนึงทำไมคะคดีเก่าที่หน้าพรรคเพื่อไทยมึงก็เผาไปแล้วนั่นคุก7 ปีแล้วคดีนี้เนี่ยมึงโรยแป้งไม่เท่าไหร่แค่ทำสิ่งโสโครกในที่สาธารณะและโดยเฉพาะตรงหน้ากระทรวงซึ่งเป็นสถานที่ราชการแต่ถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยเอาสีเข้าไป ทาแล้วก็เอาสีเข้าไปสาดเหมือนกับที่ตอนที่ไปสาดโรงพักไหนโรงพักสำราญราษฎร์แล้วยังไงอันนั้นก็อีกคดีหนึ่งคุกไม่เกิน2 ปี นะเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่มันก้าวร้าวและเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่จะไปทำสิ่งที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนมาไม่ใช่ เสรีประชาธิปไตยคือสามารถที่จะพูด อธิบายแล้วก็แสดงออกถ้าจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จะต้องไม่ลุกล้ำสิทธิ์ของคนอื่นจะต้องไม่เป็นการบุกรุกจะไม่ต้องเป็นการทำร้ายสถานที่และทำลายทรัพย์สินราชการ